สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอล AFC U ยี่สิบ ปี นัดที่ สาม กลุ่มดีจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มันต้องอย่างเงี้ยอ่าเมื่อทีมชาติไทยเรา ร่วมแรงร่วมใจกันสู้ เราก็ทำได้ครับ เออ เราโดนไล่ออกนะครับ ผู้รักษาประตูเราโดนไล่ออกไปก่อน ในครึ่งแรก เหลือ สิบ คน ก็เหลือ สิบ คนก็จะเป็นไรไป ก็ พอเริ่มมาครึ่งหลังเราโดนนำไป สองศูนย์น่ะ เราก็ร่วมแรงร่วมใจรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อ่าสิบคนไล่บทไล่ ไล่ไล่ขยี้ ไล่ซีเรีย ซีเรียมันมันก็มีจังหวะที่ว่าซีเรียเขาโต้แล้วแหละโต้กลับโต้จนได้สองประตู หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนธนกิจลงมาอ้าวเกมเปลี่ยนครับอ่าเปลี่ยนน้องน้องธนกิจลงมาเกมเปลี่ยนยอมรับเลยสุดๆเลยครับ เพราะว่า ได้ความสดแล้วก็ได้ความนิ่งแล้วก็ได้ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บวกกับทางซีเรียเนี่ยล้าไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับเร่งบทเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็ ทีมชาติไทยไล่ตีมาสองหนึ่ง สองสองโอ้โหเฮเลยครับเนี่ยต้องอย่างเงี้ยครับต้องอย่างเงี้ยครับอันดับแรกขอใจก่อนนะครับขอใจก่อนเรื่องพัฒนาอะไรก็ว่ากันไปครับก็ก็เราสู้ได้ครับในระดับซีเรียเราสู้ได้ ถ้าไปกับญี่ปุ่นกับเกาหลีโอ้โหต้องต้องว่ากันอีกนานอะไรประมาณนี้ ต้องวางแผนกันมาตั้งอีกนานนะต้องไปศึกษาในระบบว่าเออเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางกันตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ นู่นละแรกเกิดหรือเปล่าแอดมินไม่รู้เดาไปสุ่มสี่สุ่มหกก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเราสู้กับซีเรียบอลระดับนี้บอลบอลระดับเดียวกันเราสู้ได้ถ้าเราไม่โดนไล่ออก เรา เราน่าจะมีลุ้นช่วงแรกๆนะครับสิบนาทีแรกโอ้โหไล่บท เราไล่บทซีเรียแบบมันต้องได้สักประตูหนึ่งน่าโอ้โหมันไม่คมไม่แม่นไม่แม่นเออ ไม่แม่นช่วงนั้นนะซีเรียแบบโมเมนตัมไม่มาเลยกว่าจะมาได้เราต้องโดนไล่ออกก่อนต่อผู้เล่นให้ ให้ก่อน หนึ่งคนนะครับเป็นสิบเอ็ดต่อสิบอย่างเงี้ยพอครึ่งหลังมาเออเขาก็ได้เปรียบพอเข้าใจได้ก็โดนไปหนึ่งศูนย์ สองศูนย์เออว่าจะยอมมอบแล้วตอนนั้น อ่ะ เห็นน้องเขาสู้อ่ะเขาสู้เป็นสุดๆนะเออต้องให้เครดิตเลยครับมันต้องอย่างเงี้ยนะเนี่ยน้องน้องทั้งทั้งหมดที่ลงในสนามเนี่ยเขาจะได้พื้นฐานตรงนี้อ่ะถ้าเราสู้สักอย่างใครจะทำไมเล่าฟุตบอลนะครับฟุตบอล อ่าเรื่องอื่นเราก็สู้อยู่แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยเราอย่าถอดใจเราสู้วิ่งวิ่งบทมันอย่างนั้นแหละวิ่งบทมาโอ้โหยอมรับเลยครับโอ้โหไม่ไม่หมดแรงและกลางกลางสามตัวช่วยกันเล่นช่วยกันผลักช่วยกันดันแล้วรวมทั้งหลังเลยไม่ต้องแล้วหลังแล้วขอแค่สามตัวพอขอแค่สองตัวพอ ขึ้นไปขึ้นไป และสุดท้ายก็ ซีเรียเขาก็ไม่แม่นจริงๆซีเรียเขาก็น่าจะได้ลูกสามลูกสี่ลูกหรือลูกที่ ที่ควรที่จะนำ เขาคือเขาต้องการชัยชนะคือตกรอบมันตกรอบด้วยกันทั้งสองทีมแหละมันก็อย่างว่าแหละเนาะก็สู้เกาหลีใต้ญี่ปุ่นไม่ได้แต่ว่าอยากจะกลับบ้านด้วยของฝากสามแต้มเอยหนึ่งแต้มเอยอย่างเงี้ยทั้งซีเรียแล้วทีมชาติไทยเราก็ทำได้สำเร็จนะครับก็คือแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับอ่านี่คือ นี่คือล่าสุดนะครับเราก็ตกรอบกับซีเรียไปไปเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเรามาสรุป วันผลวันนี้นะครับก็ญี่ปุ่นนะครับเจอกับเกาหลีใต้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็กอดคอกันเข้ารอบโดยที่เกาหลีใต้เป็นที่หนึ่งในสายมีเจ็ดแต้มตามด้วยญี่ปุ่นนะครับมีห้าแต้มนะครับซีเรียมีสองแต้มแล้วก็ทีมชาติไทยเรามีหนึ่งแต้มโอ้น่าชมเชยครับทีมชาติไทย ก็ก็ขอให้รักษาโมเมนตัมนี้ไว้ตลอดนะครับของทุกทุกคนโดยเฉพาะน้องธนกิจนะครับจริงๆเล่นดีทุกคนเลยครับที่ที่เหลืออยู่ในสนามสิบคนนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนเกมแล้วก็เอาใจไปเลยครับก็เอาเท่านี้แหละฮะคือบอลมันจะออกมาทรงไหนก็ช่างฮะแต่ว่าขอใจแบบไล่บทไล่ขยี้ไล่ขยี้อย่างเงี้ยไล่ขยี้แบบก็ช่างหัวมันอีกเอาฉันจะเอาฉันจะเอาไงฉันจะสู้เงี้ย และในที่สุดเราก็ทำได้นะครับสองประตูต่อสองโอ้โหชื่นใจชื่นใจแอดมินมากเลย ก็สรุปเลยครับทีมที่ได้เข้ารอบนะครับออสเตรเลียและจีนในกลุ่ม A อ่ากอดคอกันเข้ารอบไป อ่าซาอุดีกับ ประเทศอิรักอ่าเข้ารอบไปนะครับแล้วก็อุซเบกิสถานแล้วก็อิหร่านนะครับเข้ารอบไปแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเข้ารอบไปจะหา รอบแปดนี่จะไปน็อกเอาท์กันแล้วก็หาแค่สี่ทีมนะครับ ไปที่ชิลีนะครับก็ใครที่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศอ่ะคือไปไปแน่นอนไปชิลีแน่นอนไปชิงแชมป์โลกเป็นตัวแทนของ AFC ไปอะไรประมาณนี้ก็ของเอเชียไปนะครับ เราก็มาพัฒนากันใหม่ครับโอ้ไม่ต้องเสียดายครับขอให้จิตใจมาอย่างเงี้ยทุกชุดนะครับผลสกอร์ว่ากันทีหลังครับก็เราต้องปรับพัฒนากันไปขอให้ใจลงไปแล้วมันสู้อย่างเงี้ยแหละมันมันได้เรื่องเลยอย่างเงี้ยแหละถูกใจมากเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ